โอ้ my god
Let's just say things can get a little lively.
ใครมันซื้อวะ
เพื่อนเราอะซื้อระเบิดเพิ่มที่เก็บระเบิดเพิ่ม
Hope one up.
กิน
อืม
เนี่ยมันรวยนะ
รวยรวยมากเลยก็เล่นสามคนไงสามคนปุ๊บแม่งไอ้นี่ขึ้นไงมีบอสปะเนี่ย
ระเบิดเลย ไม่มีระเบิดสามลูกกูขนแม่งสามลูกเลยดีไหมไอ้เหี้ย
โอเค อ่ะก็แล้วแต่นะกูยังไม่ซีเรียสกับเรื่องระเบิดตอนเนี้ย
Time to move.
ระเบิดก็คือว่าเอาไว้จำเป็นตอนด่านนี้มีไฟบอมสักลูกก็ดีนะตอนสะพานอ่ะไอ้ปัด
เก็บ
จำได้ปะ
กูขนมาสอง
Mine.
เออกูขนมาสองลูก
เออ ใช้ตอนสะพานก็ได้นะก็ดีอยู่
เหี้ยกูใส่หูฟังสลับทางอยู่ได้ไอ้สัตว์
หูฟังมันมีเขียนบอกเหรอว่าว่าข้างซ้ายข้างขวา
ไอ้สัตว์ เสียงผี ผีผีมาด้านขวาแล้วเสียงอยู่ด้านซ้าย ตัวนั้น
อืม
Assault rifle.
ดีนะกูหยุดทัน วิ่ง ผ่าน
Should be approaching the lake.
วิ่งผ่านหน้ากูเลย
Once across, it's not far to the manor.
เฮ้ยกู กู กูนั่ง
ไม่เมื่อกี้มึงวิ่ง
Try and avoid going in the water.
ไง
The area's crawling.
วิ่งโดน damage อยู่แล้วแต่ดีนะหยุดทัน
โหประตูร้อง ว่ะ
Shortest route's always from A to B.
ไม่ต้องเราก็ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดยปล่อยซึม
หลังเข้า
กูก็วิ่งผ่านหน้ากูชอบวิ่ง
Ridden love the water. We should use the raft.
ปั๊บวิ่งผ่านกระสุน
This is why I don't want friends.
เฮ้ยลูกซอง
I'll take that.
This is not how I saw myself in my twenties.
โอ้โหแต่งเต็มจัด
There.
เอาตัวใหญ่ก่อน
มาแล้ว
ไอ้บ้า <laughs> ลุกคดี เลยเฮีย
Watch where you move in the future.
<laughs> เข้าหัวชุเข้าหัวตอนลุกพอดีเลย เฮ้ยโดนอะไรวะ อ๋อนู่นนู่นตัวไกลตัวไกล
sniper ใส่ไอ้สัส
ล่วง
เอาไพ่บอมสักลูกไหมตรงนี้
ไม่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 เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ เสียดายไม่ไม่คุ้ม หลังเข้าทอบอย หน้าแคชเชอร์ แคชเชอร์ตายหลัง
There.
หลังทอบอยตัวหนึ่ง ทอบอยมาแล้วทอบอยวิ่งมาทุบกู เจ็บมาก หิวหน่อย
Yeah, get off.
บอทมึงเอาไปด้วย
Thanks.
มึงต้องเป็นตัวแทนของทีม
House calls. Amazing what you can do with just the aid of a friend.
หมด Let's go เลือกกูแม่งโคตรเศษเลขเลยวะ
กูแม็กเอชพีแม่งหกสิบสองเลยอะ
เฮ้ย เออก็ ตกไป
Watch my back.
ได้ยินเสียงโอ้โหข้างหลัง
Over there?
ช่วยยิงอยู่ช่วยยิงอยู่ ตายปะ ยังไม่ตาย
ยิงไม่โดนกูขึ้นตะโขบไม่ได้ที่มันยิงโอ้
ตายละ
ไอ้เหี้ย ยิงเลือดไม่อยากลดอยู่ไอ้สัตว์
They'll be back.
มึงมีหก สองเหรอ
They always come back.
เออเหลือสี่สิบห้าเนี่ย
ถ้า เนี่ยถ้าถ้าเลือดเต็มกูเลยตอนเนี้ย <laughs> เลือดเต็มกูมีแค่หกสองอะ เอ้า เออ
ต้องต้องหาตู้ยาแล้วว่ะไม่ไหวแล้ว
ได้ ระเบิด
เอ้าไปยิงประตู
เฮ้ย โอ้ย
ก่อนเลย
No one's hurting you
ไอ้บอทแทงสวย
inside.
เชี่ย
I've had dealings with him.
หลัง หลังมาเต็มเลย
Just don't turn your back on him.
หลังน้ำอ่ะ บีไฮบีไฮ
กูยิงประตูไหนไปแล้วเปิดประตูนั้นเลย ไอ้สัตว์
Mine now.
ไม่รู้
<laughs> Something's wrong.
ไม่รู้ ว่าอยู่ตรงนู้นอ่ะ เอาประตูนึงมึงเห็นประตูไหนมึงเข้าประตูนั้นเลย
Time to get busy!
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยเฮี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 ยเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอ้าแล้วมันขึ้นได้ไงอ่ะ
Now I won't feel bad about
กูปีนขึ้นมา ไอ้สัตว์เอ้ยไม่สัตว์แล้วที่จะ อ๋อกูเจอประตูแล้วประตูนู้น
งงเลยมันปีนเข้าไปได้ไงวะ
Thank you.
ประตูนู้นประตูนู้น
โอ้โหเศษเศษเลือด ไอ้ฟื้นมาก็เศษเลือดของเขา
ชิบหายแล้ว ประตูนู้นประตูนู้นประตูนี้เป็นรูอะ
เออ มันก็ไปเลย
Here, you look like you need this.
ต้องมียาแล้วล่ะ
เฮ้ยเจ้าของดี ซัมวันไอ้บัตรมึงว่างอ่ะกูรู้
เอ้าบอท
บัตรมาเก็บนี้ด้วย เดี๋ยวมึงเดี๋ยวไปเพิ่มเรื่องก่อนเดี๋ยวค่อยมาเก็บเรื่องมึงน้อยจัดเลยโลอ่าก็ไปเก็บก่อนก็ได้
คืออะไร
เก็บไว้เวลาจบได้ตังค์เพิ่ม
Between you and me, I'm keeping the good stuff.
Sleeper Sleeper โอเค เปิดไปเพิ่มเลยนะ
I'm supposed to be treating you. No.
ไม่มีที่เพิ่มเลือดเอามีนี่หว่า
มี ไอ้เหี้ยประตูอย่างงี้มันต้องมีอยู่แล้ว
กล่องที่อะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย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 
หายแล้ว
Here, you look like you need this.
Nearly out.
มีอะไรอีกปะวะ มี bandage
Hmm, just what I needed.
การ์ดสุ่มการ์ดแปดร้อยบาทพ่อมึงไอ้เหี้ย
แปดร้อยเป็นการ์ดการ์ดที่ดีอะแต่ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นระเบิดระเบิดระเบิดแรงขึ้น
Need to reload.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเอาไปทางซ้ายดีกว่าวะไม่อยากไปเลย
Did everyone go?
ไม่อยากไปทางขวารู้สึกไปทางขวาไม่ปลอดภัย
เฮ้ย random card เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า
ใช่เฮ้ยระวังนะ
เฮ้ย กระโดดกูกระโดดกู
ตายตายหลังเข้าบัด
Now I won't feel bad about forgetting her birthday.
มาได้ปืนเทพแล้ว
เฮ้ยทอบอยนี่ไงไอ้เหี้ยแคชเชอร์ไม่ใช่ทอบอยยิงแรงของกูเนี่ยลากเมาส์คมจัดกูได้ยินเสียงตัวอะไรข้างหลังตัวใหญ่
โอ้นก
Diseases birds carry?
อะไรอะลากเมาส์อะไรของกูเนี่ยโคตรปัญญาอ่อนเลยลากเมาส์แบบ
Gotta be something we can hook up to it.
กากกัน เอาเลยเพื่อนอยากเล่นอะไรเล่นเลยไม่เอาทั้งอันเลยเหรอ
Reloading!
Mine.
เลยเราเอาเอง
Over there.
เอา
Coming in!
บาดหาที่แคมป์เลย
Bandages here! Over there?
มาในนี้ดิ มี bandage
ไม่เป็นไรกูแคมป์กูแคมป์กับเพื่อนอยู่
Bandages!
เฮ้ย ในนี้มี random card เว้ย
Intel!
เออเออ
Will tell me why I followed you all out here. Hey, dickwad, watch where you're shooting! We should move before they return.
Bandage is here. Intel over here.
มีตัวใหญ่
Gonna see what's in here.
Great. Let's
เฮ้ยตรงนี้
เฮีย Crasher Crasher
ตรงนี้มีเลือด
คาวบอย
Why don't you give me a
Spider
Need to reload.
โอ้โหกี่ตัววะเนี่ย
Get the head.
เฮ้ย
Crasher Crasher เอ้ยยิงอยู่
โอ้โห โดน double กูยิงยาเองก็ได้ไอ้สัส
combo combo มีไหนนะไหนไหนนะการ์ดอะการ์ดนำการ์ดอะ
ในห้องนั้นอะ
หลังนี้ปะหลังนี้ปะ
เออหลังนั้นอะห้องเล็กห้องเล็ก
ห้องเล็ก เจอละสวยมี nade อะ
Grenade.
First aid cabinet.
ไอ้ปัดมึงถือไปเปล่ากี่ลูกอะ
ลูกเดียว
มามามาที่กูมาที่กูเอาลูกนี้ไปเดี๋ยวกูไปเก็บ nade
Oh, shit.
นี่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 ไอ้ปัด
What's that? Pipe bomb.
เดี๋ยวกูได้ไปเก็บ nade
Save that for me.
มีคนเก็บ nade ไปยังวะมีคนเก็บ
ไอ้บอม
nade แล้ว โอเคเมื่อถือไว้บอกว่า
Let's see what you've got for us.
แล้วไม่ต้องเปลืองช่อง ไป
And the crowd goes wild.
เฮ้ยใครยิงกู เหี้ยจะดุ้ง มาขำ
Got it.
Make 'em count, or there'll be no coming back for more.
Handgun.
Got what you need over here.
มีอะไรไหมไม่มีอะไรเลย
See that?
ไป
สัตว์แบตเตอรี่ก็ไม่มี
มีแล้วเพื่อนเพื่อนถืออยู่นี่ เออเนี่ยจิมถืออยู่ มาเลย
Let's do this.
มีสองลูกกูปาให้หมดเลยสัตว์
เฮ้ยเปิดเลยเหรอโอ้โห
Confirmed a large number of Ridden approaching your location.
If I can but reach that bridge.
ถอดมาด้วย
รอรออยู่รอรอแป๊บนึง แป๊บนึงอีกอีกแป๊บอีกแป๊บอีกแป๊บ
They're coming!
ไอ้ปัดมึง
Something's off. I can feel it.
มึงคว้าไปตรง หน้าสะพานเลยปัด
Something there.
Need to reload.
Over here!
มีตัวใหญ่ข้างบนตัวหนึ่ง ระเบิด
Get off me, you freak!
สวย โอ้ยเอาเรื่องว่ะ ปัดฮิวกูทีหนึ่งดิโอ้ไม่ทันละ
เฮ้ยฮิวให้มึงไปแล้วไอ้สัตว์
เอาเหรอ มันไม่ขึ้นในฮิวว่ะงง
Rover two, this is Hope one. Do you copy?
เอายาพันให้ใครดีวะ
เอ่อเอฟเฟกต์ระเบิด
It was possibly a mistake to have kept you all in the dark,
support แบตเตอรี่ เอฟเฟกต์ระเบิด support ก่อนแล้วกัน นะ
but I couldn't allow panic to spread amongst the community.
เฮ้ย กระบองป่วยเลยวะ
I'd been
เฮ้ย
receiving reports of anomalies and mutations among the Ridden for a few weeks before the resurgence.
ซื้อ nade nade น่าสนใจมาก เพราะมีนกตอนท้าย เกมหนึ่งลูก โอ เค
Originally, I considered them tall tales,
เอ nade เป็น
but the
ทำไมกูทำไม
อะไรที่ตัวเลือกที่ดี
frequency of them became worrying.
กูซื้อระเบิดไม่ ได้วะ
ฮะ
Then,
มีคนซื้อไปแล้วดิ
smaller settlements stopped responding to our hails.
เอฟเฟกต์ระเบิดปะ หรืออะไร
We all know what happened next.
ไม่ใช่
And my decisions up to that
อะไรอ่ะ
หรือเป็นเพราะ กูเอา perk มาวะ
point are something I'll have to live with.
อ๋อเออ
ก็พกระเบิด
But I did what I did in the
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
อืมเปิร์พกระเบิดไม่ได้
best interests of our people. But right now, it's imperative that you keep Rogers alive.
แต่หมอต้องเล่นอย่างนั้นนะเว้ยจริงๆ อ่ะนะถูกแล้ว
He's not only our best hope for winning this war,
มึงต้องเอาการนั้นมา
but possibly
เพราะว่าการนั้นมันโหดมากเลย
our survival. Hope one out.
ไอ้คลิปที่ชุบชีวิตลดราคาด้วยสัตว์
ไม่ได้ดีขนาดนั้นวะ
ไม่เอาหรอกมึงไม่น่าจะตายห่ากันไว
See that?
โอ้โหคมจัดสองนัดยิงไม่โดน
Going into the building. My. Luck's for losers. And I aim to win.
รีบไปไหนกันวะเฮ้ยไม่เอากันหรอ
What the fuck? Handgun!
random card เลยนะเว้ยของฟรีนะเฮ้ยมาห่ำ
Intel here!
โอ้โหนี่ไงซูเปอร์เก้าศูนย์ไอ้สัตว์
อะไรวะ
ลูกซองกูอะที่กูบอก
อ๋อ
ซูเปอร์เก้าศูนย์เจอกู
เฮ้ยหลบปุ๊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 บ
S M G here. Sawed off over here.
ว่าเพื่อน
Reload speed แบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ว่าเพื่อนจะตายว่ะกูว่าแล้ว
Gonna check this place out.
ดูเรื่องเพื่อนเราดิ
ไปเลยถึงไหนเลยไอ้เหี้ย
Get some light here.
กูเพิ่ง heal bandage ให้มันตอนก่อนออกไอ้เหี้ย
<laughs>
Watch out for poison ivy.
หายแล้ว
สวยดีนี่
Yeah.
เฮ้ย
Reloading! Guess that's mine.
ติดหนามด้วยผี
I've got a bad feeling about this.
เฮ้ยด่านนี้มันเล่นมีดไม่ได้
เอาให้ ให้ให้มันเล่นไปไม่อยากเล่นให้มันเล่นไปอยากตายอ่ะ
เนี่ยดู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 
<laughs> ทำไมอยากตายให้มันเล่นไปเฮ้ย spider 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 โอ้ย
นี่ตายตาย
Best move now.
Stinger!
เฮ้ย perfect โอ้ยโดนระเบิด
Step in nightmares is what this is.
หมดยังหมดละไป
Don't think I trust that.
กูไม่น่าไปรีบหินให้เช่นนั้นเลย
Kill the head one piece ฮะ
Over there.
คืออะไรวะ
Reloading.
ตัวเหี้ยนั่นหรอ
โอ้ย
Tall boy!
ไอ้ป่าต้องต้องฮิวฮิวฮิวกูแล้ววะโอ้ย
Reloading! Yeah, I'm good.
<laughs> ตอนแรกก็จะให้ฮิวหรอกนะชุบมาเลือดกูเต็มเลยไอ้สัตว์เหี้ยเลือดน้อยเกิน
Something doesn't feel right.
มันไม่มีคนเล่นในนี่วอลเกอร์
ไม่เป็นไรกูไม่ซี
Who the fuck shot me?
Could be worse.
ดัดไม้ดัดไม้
Could be snowing.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่านิ่งน่านิ่งน่านิ่ง
Mine.
อุ้ย what the fuck
อะไรวะมันฟาดมึงไง
เออ
Thought I was gonna have to use the stars to guide
เหี้ยฟาดเต็มข้อเลยไอ้บ่าฮิวดิดูเรื่องกูดิ
Wish there was another way.
เหี้ยแม่งฟาดกูเต็มข้อเลยเมื่อกี้
I've received reports that a large number of tall boys are closing on your location.
There.
Just what I needed.
หน้าหลัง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 ให้หน้าหลังให้หมดแล้วเหรออ๋อไม่ได้หมดมันอยู่กับเพื่อนเราโอ้โหทำไมสามตัว
Incoming!
ไหนวะ
เพื่อนนะดิกูช่วยเพื่อนคว้างเน็ตช่วยมันทำไว้สามตัวไอ้ห่าใช้ใช้กับเพื่อนดิอันเนี้ย
กูไม่อยากเก็บเลยมันโดของกูไอ้เหี้ยให้มันเก็บไปเถอะ
อ่ะแล้วมึงจะฮิวเพื่อนยังไงอ่ะมึงฮิวโมลี่ไป ยัง
They'll be back. They always come back.
ให้มันเก็บแล้วมันให้มันไปฮิวเอง
What the fuck
เบื่อเบื่อพวกคนอื่นมันชอบขโมยไงไอ้เหี้ยมันไม่ไม่รู้เรื่องไอ้เหี้ย
ลองดู
กูฮิวให้มึงตรงนี้ก็ได้
I never thought I'd be doing this when I was at
ลองดู นะมันมันให้มึงฮิวเออ
See that?
Bandage is here.
เหลือใครอะเอาฮิวให้
ฮิวกูฮิวกู
Dead end!
เฮ้ย
ประตูร้องเหรอวะ
เออเปิดเลยเอ้าไอ้เหี้ยกูมีไอ้นี่ทำไมกูไม่ใช้วะว่าแต่ฟ็อก sorry ว่ะ
Reel it in.
แทนที่จะได้ตังค์เพิ่มโทษเลยไอ้บาทเก็บอันนี้
Medkit over here.
แต่ยัง
That's mine.
ได้
I had worse bites from a minnow.
ใครอ่ะใคร
Taking a second here.
ไอเนี่ย
ไม่รู้
กูก็ได้ไอ้เหี้ย
ไป มีสองอันเลย
Something there.
พกระเบิดไม่ได้
First aid cabinet. Find one of those in a while.
เบอร์กูดีจัด พกระเบิดไม่ได้
Want to get your asses back here?
Move it.
Reel it in.
Burns.
เสือกงกทูคิดอีกกู
Ah,
แม่งเอ้ย
I'd rather spend a Friday night in E R than do that again.
ไม่ได้ดูไว้ว่า quest แม่งห้าม alert ประตูไม่งั้นได้ตังค์เพิ่มอีกห้าร้อยแล้วเนี่ย โคตรเลย เอ้ยเอายังนี่หว่าเอ้ยใช่ป่าวะด่านต่อไปด่านปราบเซียนเนี่ยเอ้ยด่านต่อไปด่านปราบเซียนนี่หว่า <laughs> ชิบหายแล้วเรื่องเลยกูติ่งหนึ่ง
เอ้ยไม่ต้องกลัว
โอ้ my god